ใครบอกคะว่าผิวเนียนแล้วคือสวย ใครบอกคะว่าผิวขาวแล้วคือสวย ใครบอกว่ามีสิวคือไม่สวย อย่าให้ใครมาพูดกับเราแบบนี้ค่ะ เอ็มก็เคยผ่านจุดแบบนั้นมานะคะ หลายคนถามเอ็มเข้ามาว่าเอ็มเคยเป็นสิวไหม เคยเป็นสิวค่ะ เคยตัวดำค่ะ เคยอะไรอีกหลาย ๆ อย่างเลยนะคะ แต่ไม่เคยคิดว่าตัวเองไม่สวยค่ะ มื้อนี้ด้วยค่ะ เอ็มก็ซิมาในรูปแบบ special มาก ๆ เพราะว่ามีคนขอเอ็มมาหลายแฮงเลยค่ะ ว่าอยากให้เฮ็ด skincare routine. So today I'm gonna give you guys a little surprise. I'm gonna do the skincare routine in three languages. Woo, woo, woo. In Thai, English and in อีสานด้วยค่ะ And right now you are with me at M Busarakum channel. Today is gonna be a special day because I'm gonna do the skincare routine in three languages like I already said to you guys. หลายคนอยากให้เอ็มเว้าภาษาอีสานทั้งคลิปเลย หลายคนก็อยากให้เอ็มเว้าภาษาอังกฤษคือกันบ่ฮู้สิเฮ็ดจังไดก็เลยมัดรวมกันเลยค่ะเป็น สาม ภาษา ฟังฮู้เรื่องหรือเปล่าก็บ่ฮู้เด้อค่ะ แต่ว่ามื้อนี้เอ็มจะเฮ็ดซับไตเติลไว้ให้ ก็หวังว่าจะจุใจนะคะสำหรับ ep นี้นะคะ อันนี้นะคะเป็นตัวแรกที่เอ็มใช้เป็นประจำเลยค่ะ นั่นก็คือ Ayumi เห็นบ่เห็นบ่ Ayumi Moisturizing by Phrase Micellar Water เด้อค่ะ ตัวนี้เอาไว้เช็ดทำความสะอาดเด้อค่ะ เห็นบ่สังเกตเห็นบ่มันแยกชั้นเป็นน้ำมันแล้วก็น้ำก่อนเฮาสิใส่เด้อค่ะเฮาก็เขย่าก่อน จังซี่เห็นบ่มันผสมกันแล้วเด้อค่ะ ตัวนี้ดีแฮงเพราะว่าสำหรับคนที่แต่งหน้าหรือบ่แต่งหน้าก็ใช้ได้เด้อค่ะ เพราะบางเทื่อเวลาเราออกไปข้างนอกเนี่ยก็สิมีมลภาวะหน้ามีฝุ่นติดอีหยังจังซี่เด้อค่ะ ตัวนี้ใช้แล้วดีมาก เอ็มก็สิเทลงในสำลีเด้อค่ะ เทหลายอยู่แหละ เอ็มเป็นคนแบบว่าใช้เปลืองแฮงเหตุผลที่เอ็มใช้เปลืองเพราะว่าเอ็มอะบ่มักให้สำลีมาถูหน้าหลายการถูหน้าโดยสำลีเฮ็ดให้รูขุมขนของเฮาใหญ่ขึ้นเด้อค่ะบ่ดี ตัวนี้ดีตรงที่ว่ามีน้ำมัน argan oil นำเด้อค่ะ ตัวนี้มีวิตามิน บี สาม ชนิด มีวิตามิน E แล้วก็มีสารสกัดอื่นๆที่เฮ็ดความสะอาดหน้าให้เฮาแล้วก็บำรุงหน้าเฮาไปพร้อมๆกันเด้อค่ะ เรียกได้ว่าเหมือนเป็น two in one เลยดูดูดูเบิงเอ็มเป็นคนบ่ค่อยแต่งหน้าปานใดนะคะ เพราะว่าเอ็มเคยมีปัญหาแต่งหน้าซุมื้อแล้วล้างหน้าบ่ค่อยสะอาดพอเฮาล้างหน้าบ่สะอาดแม่นบ่มันก็สิเฮ็ดให้หน้าเฮาเนี่ยมีสิวอุดตัน เพราะว่าเครื่องสำอางที่ล้างบ่สะอาดเนี่ยมันสิไปอุดตันรูขุมขนเฮาแล้วก็เฮ็ดให้หน้าของเฮาเนี่ยเป็นสิว ตัวนี้ไปหาซื้อได้เลยเด้อค่ะที่อายุมีเอ็มมักตรงที่ว่ามันมีน้ำมัน เพราะว่าน้ำมันนี่สิเฮ็ดให้หน้าเฮาเนี่ยบ่แห้งสังเกตบ่เวลาใช้ อีหยังที่เช็ดหน้าแล้วมันแบบว่ามีแอลกอฮอล์มันสิเฮ็ดให้หน้าแห้งตัวนี้บ่มีแอลกอฮอล์นะคะบ่มีพาราเบนนำบ่มีน้ำหอม ดีบ่ล่ะเวลาเช็ดเสร็จหน้าก็สิมันจังซี่เด้อค่ะ แบบว่าให้ความชุ่มชื้นคือผิวอุ่มน้ำเอ็มเช็ดออกหมดแล้วเด้อค่ะเห็นบ่ว่าเอ็มเป็นคนที่ผิวใสแห้งคือแม่เป็นคนผิวใสแล้วก็ผิวบางใต้ตาสิเป็นจังซี่เด้อค่ะเป็นคล้ายๆกับเส้นเลือด เห็นชัดแห้งตรงหางตาก็แบบดำๆแน่เอ็มก็มีรอยสิวที่คางนำนะคะ ตัวถัดมานะคะที่เอ็มใช้ล้างหน้านั่นคือตัวนี้นะคะ Cetaphil ค่ะ ตัวนี้บางคนนะคะอาจจะไม่ชอบเพราะว่ามันเป็นเจลแบบอย่างนี้อ่ะให้ดูใกล้ๆ มันเป็นเจลแบบอย่างนี้ แต่เอ็มชอบตรงที่ว่ามันอ่อนโยน soap free soap free ก็คือมันจะไม่ขึ้นเป็นฟองๆ เหมือนสบู่ทั่วไปนะคะอ่าแล้วจะไม่ทำให้หน้าแห้งด้วยทำแบบนี้ แล้วค่อยผสมน้ำทีเดียว มันอ่อนโยนมากเหมาะกับคนที่แบบว่าผิวแพ้ง่าย เด็กยังใช้ได้เลยนะตัวเนี้ย คือเอ็มใช้มานานมากเกือบ สิบห้า ปีอะตัวเนี้ย แล้วที่สำคัญนะคะ เวลาเราแบบล้างหน้าใช่ไหมสิ่งที่เราไม่ควรลืมที่จะทำความสะอาดนะ ไม่ใช่แค่หน้าอย่างเดียวเราควรจะล้างคอด้วยนะ แต่ว่าเอ็มอะสาธิตเนอะเอ็มก็ล้างคอไม่ได้ ล้างหน้าแล้ว น้ำร้อน ทุกคน เห็นไหมสังเกตไหมคะ มันจะไม่มีแบบว่าเป็นฟองๆอะไรไว้เลย เฮ้ยใกล้ไปใกล้ไป อืมใกล้ไป ใกล้ไปคุณอืมเผยผิวใสและผิวสวยนะคะ ตัวนี้คือแบบเลิศมาก ต้องมีติดบ้านนะคะ เอาไว้ล้างหน้าเฮ้ยใกล้ไป ใกล้ไป โอ้ยใกล้ไปใกล้ไป After washing my face, the next step that I'm gonna do is to rub my face with a towel. Warning คำเตือนนะคะสำหรับคนที่ไม่อยากรูขุมขนใหญ่นะคะ อย่าเช็ดอย่าถูหน้า โอเคไหมถ้าการที่เราเช็ดหน้าด้วยการถูแรงๆเช็ดแรงๆเมื่อไหร่เนี่ยมันจะทำให้หน้าเราอารมณ์เหมือนแบบถลอกปอกเปิกอะเนาะแล้วก็จะทำให้รูขุมขนเราใหญ่ ซึ่งแบบเราไม่อยากให้เกิดแบบนั้นขึ้นกับผิวสวยๆของเรา อืม นี่ค่ะ เอ็มล้างหน้าเรียบร้อยแล้วด้วยค่ะ คิ้วโล้นหน้าโล้นทุกอย่างหมดเลยด้วยค่ะ step ถัดมาที่ เอ็ม ซี ใส่ต่อไปนี้ด้วยค่ะ เป็นโตนี่ค่ะ Eye Serum จาก Lancôme อ่าตัวนี้เอ็มมักเพราะว่ามันบำรุงรอบดวงตาของเฮาและที่สำคัญนะคะ มันบำรุงขนตาเฮาด้วยสำหรับคนที่มีตีนการ่วมไปถึงริ้วรอยต่างๆด้วยค่ะบ่ร่วมตีนผัวด้วยตีนผัวต้องไปหาหมอใช้เซรั่มบ่หายค่ะ คนที่ถุงใต้ตาบวมหลายตัวนี้คือดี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 มาก เอ็มก็สิท่าจังสิจริง ๆ แล้วมันมีวิธีท่าด้วยค่ะ แต่ว่าเอ็มเป็นคุณแม่ลูกสองใช่ไหมคะเอ็มก็ต้องรีบค่ะ เวลาทาอีอย่างนี้ก็ต้องรีบ รีบ รีบ สังเกตบอกคะเอ็มเป็นคนที่ใต้ตาดำแห้งเพราะว่าเอ็มภูมิแพ้เอ็มเป็นภูมิแพ้ค่ะใช่อีอย่างก็สิใต้ตาดำอยู่จังซี่ละค่ะ คือผี และก่อนที่เอ็มจะลงบำรุงนะคะ นี่ก็คือตัวที่เอ็มลงเป็นตัวแรกทา La Roche-Posay Effaclar. This is one of my favorite. I've been using this one ever since I was a teenager because I put a lot of heavy makeup to my face and I put makeup every single day and it clogged my pores. It caused pimple, acne, sebum and everything else that ever happened to my skin. ก็เลยชอบใช้ตัวนี้นะคะ เพราะว่าตัวนี้ช่วยเรื่องสิวอุดตันนะคะ ที่เกิดจากการแบบว่าหมักหมมสะสมล้างหน้าไม่สะอาดอย่างนี้เป็นต้นนะคะ ตัวนี้คือแบบดีมากเป็นเซรั่มนะคะ เป็น dropper ยกหน้า อืมเห็นเขาทำอะอยากทำบ้างอืมอืมเห็นเขาทำอยากทำอืมคือตัวเนี้ยดีมาก เอ็มชอบแบบชอบเลยแหละ เพราะว่ามันทำให้เอ็มไม่มีสิวอุดตันอะเออ มันแบบดีมาก ใช้ตัวนี้มานานมากนะ ตั้งแต่แบบสมัยแบบวัยรุ่นเลยอะ The next one is pom pom pom. Can you see it? Clarins Double Serum. I really love this one because it's the best anti-aging skincare. This one help reduce fine line, wrinkles, and everything that cause marks on your face. ตัวนี้นะคะจะเป็น Bifrace นะคะ Bifrace ในที่นี้นะคะจะเป็นน้ำมันกับเซรั่มผสมกันนะคะ เอ็มจะใช้ประมาณ three pumps. You pump it for three pumps and then you rub it to your palm and then put it to your face. I like the texture of it is because it give you a little bit oily ทำให้เรารู้สึกว่าหน้าเราแบบว่า glow dewy เหมือนผิวเกาหลี ทาเสร็จปุ๊บนะคะนี่ มันก็จะทิ้งความมันทำให้เรารู้สึกเหมือนแบบให้หน้าเราอุ้มน้ำอะไรอย่างนี้ ตัวนี้คือแบบเลิศมากใช้มาประมาณ สิบ ขวดแล้วนะคะ มาก ค่ะ The next item that I'm gonna introduce to you is the must item that everyone should have, Hiruscar. For people who has pimple on the face and couldn't help yourself but to pop the pimple, of course it's gonna leave black mark on your face. This one gonna brighten your black mark that caused from pimple. You just put it on your pimple. นี่ เห็นป่ะ มันมีรอยสิวอยู่ตรงนี้ ตัวนี้ก็ดีเอาทา หรือถ้าสมมติว่าเรามีสิวอุดตัน หรือว่ามีสิวอักเสบอะเราก็แต้มตัวนี้ไว้ อย่าไปกดมันเด็ดขาด เมื่อไหร่ที่กดนะคะ มันจะทิ้งรอยดำไว้ให้เรา แล้วมันก็ยากมากกับการที่จะกำจัดรอยดำจากสิว ยิ่งคุณอายุมากเท่าไหร่ยิ่งยากมากเท่านั้นนะคะ ถัดมาด้วยค่ะตัวนี้เป็นอีอย่างที่ต้องมีคือกันค่ะ Eucerin Correct and Cover Stick นี่ If you want to put makeup on but you have pimple, what you gonna do? Use this one to cover your pimple before you use foundation. As you can see, the color is the beige color. It looks similar to the foundation. You can just put it Like the concealer, see, you can see my pimple right now. เห็นไหมก็ไม่มีละไม่เห็นละว่ารอยสิวเราอยู่ไหน มันก็ cover ให้เราหมดเลย แล้วเราก็ค่อยลงรองพื้นแต่งหน้าอะไรก็ว่าไปนะคะ เทคนิคอื่นๆนะคะ ที่เอ็มดูแลผิวหน้าเนี่ยก็มีนะคะ เช่นเอ็มจะไม่ใช้น้ำอุ่นหรือน้ำร้อนในการล้างหน้านะคะ เพราะว่าน้ำอุณหภูมิประมาณนั้นเนี่ยจะทำให้รูขุมขนใหญ่ แล้วก็จะทำให้หน้าหยาบกร้านแล้วก็แห้งด้วย และอีกอย่างหนึ่งก็คือนะคะ สิ่งที่เราควรจะต้องทำนั่นก็คือ เราควรจะล้างหน้าให้สะอาดทุกครั้งนะคะ การที่เราล้างหน้าไม่สะอาดเนี่ยจะทำให้เราอ่ะมีสิวอุดตัน แล้วก็ทำให้เราอ่ะเป็นสิวอื่นๆอีกมากมาย รวมไปถึงความสกปรกบนใบหน้าที่จะทำให้เรามีปัญหาเกี่ยวกับผิวในอนาคตนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเราต้องล้างหน้าให้สะอาด ต่อให้เราไม่แต่งหน้าออกไปข้างนอก เราก็ควรจะเช็ดหน้าตัวเองด้วยผลิตภัณฑ์ที่เอาไว้เช็ดเครื่องสำอางก็ดีนะคะ เพราะว่าบางทีเราไปเจอมลพิษมลภาวะ เรามองด้วยตาเปล่าเนี่ยเราจะไม่เห็นหรอก แต่ถ้าเราแบบใช้ผลิตภัณฑ์อย่างเช่นตัวนี้นะคะ เช็ดไปที่หน้าเราจะเห็นเลยว่าเฮ้ยมันมีแบบฝุ่นดำๆมาติดหน้าเราแล้วเรามองไม่เห็นไง เป็นสิ่งที่จะทำให้ผิวเราอะแก่แห้ง มีตีนกงตีนกาอะไรอย่างนี้ด้วยเนาะ อีกอย่างหนึ่งเลยนะคะ ที่อยากจะแบบให้ทุกคนใส่ใจนั่นก็คือก่อนออกจากบ้านควรจะทากันแดดค่ะ ทากันแดดที่หน้าแล้วก็ทากันแดดที่คอบ่มีผู้ใดนะคะอยากเป็นผิวสองสี ผิวสองสีในที่นี้คือหน้าสีหนึ่งคอสีหนึ่งเพราะฉะนั้นแล้วควรสีทาเครื่องสำอางและก็กันแดดทั้งหน้าแล้วก็ทั้งคอด้วยค่ะทาให้ทั่ว กันแดดสำคัญมากเลยนะคะ ต่อให้เราอยู่บ้านแล้วว่าควรจะทากันแดดนะ เพราะว่าแสงสีฟ้าจากหน้าจอหรือว่าแสงต่างๆเนี่ยก็ถือว่าเป็นแสงที่ทำร้ายผิวได้เหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วควรจะทากันแดดก่อนออกนอกบ้านทุกครั้งค่ะ อีกอย่างหนึ่งนะคะที่เอ็มดูแลผิวไม่ขาดเลยนั่นก็คือ การใส่ใจในผลิตภัณฑ์ที่เราใช้นะคะ คือเอ็มไม่แนะนำให้คนเปลี่ยนผลิตภัณฑ์บ่อยๆนะ การที่แบบเราลองผิดลองถูกลองอยู่นั่นแหละอาจจะทำให้หน้าเราพังได้นะคะ สิ่งที่อยากจะเตือนทุกคนนั่นก็คือ เราควรจะมีความอดทนให้กับผิวของเราด้วยนะคะ เพราะว่าธรรมชาติของผิวเราแล้วเนี่ยไม่ว่าเราจะทาอะไรลงไปก็ตามอ่ะมันต้องใช้เวลาในการตอบสนองกับสารสกัดบางตัวที่มีอยู่ในเซรั่มมีอยู่ในครีมนะคะ อยากให้ผิวขาว อยากให้หน้าใสอยากให้ไม่มีสิว เราต้องอดทนอดทนจริง ๆ ค่ะ แล้วจะมีผิวใสผิวเนียน แล้วก็ไม่มีสิวเหมือนตามที่ตัวเองต้องการนะคะ
Day two.
Good morning เช้าวันใหม่แล้วนะคะ แล้วเอ็มอยากจะให้เห็นด้วยว่าตอนเช้าอ่ะเอ็มทาอะไรบนหน้าเอ็มบ้าง แต่งหน้ายังไงแบบ everyday look นะคะ ถึงแม้ว่าเอ็มจะอยู่บ้านนะคะ เอ็มก็มีแต่งหน้าเบาๆอ่อนๆบ้าง โอเคค่ะ หลังจากล้างหน้าอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ สิ่งแรกที่เอ็มจะใช้เลยนั่นก็คือ this one ค่ะ I'm gonna put the eye serum first to prep my skin before I put makeup on. Mm. And the next step gonna be the serum.
Like I said before, um, it's very important to put sunscreen thirty minutes before you go out. Even though you stay indoor, you still have to put sunscreen to your face. And don't forget to put serum and all the moisturizing to on your neck too. I like the texture of the serum from Clarins. It makes my skin look very dewy and glowy. ขั้นตอนถัดมาคือกันแดดค่ะ เอ็มใช้กันแดดที่เป็นเนื้อมูส บางเทื่อเอ็มก็บ่ทาแป้งอะเอ็มทาแต่อันนี้ มันสิเป็นสีเบจ ทาคอนำเพราะว่าเฮาบ่อยากมีผิวสองสี ก็เกลี่ยให้ทั่วเลยนะคะ ตัวนี้นะคะมันไม่ได้เป็นแบบว่ารองพื้นจ๋านะ มันจะเน้นไปทางกันแดดซะมากกว่า เพียงแต่ว่ามันมีสีสีเบจ ถ้าเป็นสีขาวอะตัวเนี้ยสำหรับคนที่ผิวสองสีหรือว่าผิวคล้ำนะคะ ทาลงไปก็จะแบบหน้าเขียวเป็นกบเคโลมาก ยังไม่สามารถบอกแบรนด์ได้นะคะว่าแบรนด์อะไร เพราะว่ามันเป็นตัวที่เอ็มกำลังทดลองสูตรอยู่ เนี่ยจบ แล้วเอ็มก็ไม่ทาแป้งนะ บางทีก็ปล่อยหน้าแบบมันๆอย่างเงี้ยแหละ รู้สึกว่าเวลาแบบหน้าดูมันๆ มันดูแบบผิวอุ้มน้ำดีอะค่ะ I blend everything into my skin. The next step is I'm gonna draw my eyebrow. For my eyebrow, I use the pencil from MAC Cosmetics. จริงๆแล้วเนี่ยเอ็มอะเคยสักคิ้วมานะคะ มันยังมีรอยยังมีเส้นของคิ้วอยู่นะ เอ็มก็จะไม่ทาเยอะนะ เพราะว่าชอบความแบบธรรมชาติแบบ everyday look มากกว่า แค่ทาให้แบบว่าหน้ามีสีสันนิดนึง ไม่ได้จะแบบว่าฉันต้องแต่งแบบหนาๆให้เห็นชัดๆว่าเฮ้ยฉันแต่งหน้านะอะไรขนาดนั้น เมื่อก่อนนะคะเอ็มมีปัญหาเรื่องการเขียนคิ้วแห้งเพราะว่าเอ็มเป็นคนบ่มีขนคิ้ว เป็นคนคิ้วบางมากพอไปสักคิ้วมามันก็ดีมันประหยัดเวลาไปหลายเลยค่ะพอถึงวันหนึ่งที่มันจางๆลงเฮาก็ยังสามารถวาดคิ้วไปตามรอยที่เฮาสักไว้ได้นะคะ ถัดมาก็สิเป็นปัดแก้มค่ะ อ่า อย่างที่บอกนะคะเอ็มเป็นคนบ่แต่งหน้าหลาย อืม แล้วก็ถัดมา I'm gonna put the lipstick on because my face is pretty pale right now. I only have sunscreen, eyebrow, that's it. คือมันเป็นงานผิวมากตอนนี้ เอ็มก็จะทาปากเพิ่มสีสันให้กับหน้านิดนึง เพราะว่าไม่งั้นหน้าจะแบบจืดเกินไปนะคะ อันนี้เป็น lip liquid นะคะ ของ Ayumi Liquid Lip นะคะ คือมันใช้ดีมากเพราะว่าเวลาเราทาไปปุ๊บใช่ไหมมันก็ซึมเข้าไปที่แบบริมฝีปากเลยนะ เอ็มเป็นคนที่ปากเล็กมาก แล้วมันดีตรงที่ว่ามันประหยัดลิปไปได้เยอะมาก เสร็จแล้ว This is my finished look เป็นงานผิวด้วยค่ะบ่แต่งหลายมีแค่คิ้ว แก้ม แล้วก็ปาก เพราะว่าแป้งก็บ่ได้ทานะคะทาแต่กันแดดอย่างเดียว ดัดขนตาน้อยนึง หลังจากอายุ ยี่สิบห้า นี่เอ็มก็บ่ค่อยแต่งหน้าจัดแล้วนะคะ เพราะว่ามันสิเฮ็ดให้ผิวเฮาเนี่ยแห้งหยาบกร้านแล้วก็มันเฮ็ดให้เฮาอะแก่ไว เพราะว่าบางเทื่อเวลาเราแต่งหน้าหลายๆแม่นบ่คะเฮาสิเช็ดเครื่องสำอางออกเนี่ยก็เลยเฮ็ดให้หน้าหยาบกร้าน จบแล้วนะคะสำหรับ ep นี้ที่มีคนขอกันเข้ามาหลายแฮงเลยค่ะ ว่าอยากให้เอ็มเฮ็ด skincare routine อันนี้เป็น skincare routine ที่บ่มีสปอนเซอร์บ่ได้เป็นหน้าม้าบ่ได้เป็นอีหยังทั้งสิ้นให้กับแบรนด์ใดๆเลยนะคะ เป็นความรู้สึกของเอ็มส่วนโตเลยว่าเอ็มมักแบรนด์ใดแล้วก็เอ็มใช้ตัวไหนกับใบหน้าอยู่เด้อค่ะ นอกเหนือจากผลิตภัณฑ์แล้วสิ่งที่เฮาควรสิเฮ็ดก็คือการดูแลตัวเองนะคะ อย่าลืมดื่มน้ำเด้อค่ะ ให้เพียงพอต่อความต้องการของร่างกาย อีกเรื่องหนึ่งนะคะ อยากให้สาวๆแล้วก็หนุ่มๆทุกคนนะคะ เข้าใจในธรรมชาติของผิวเราเนอะว่าไม่ว่าเราจะใช้ผลิตภัณฑ์ตัวไหนก็ตามนะคะ มันต้องใช้เวลาในการที่จะรักษาหรือก็บำรุง เพราะว่าผิวหน้าของแต่ละคนนะคะ ตอบสนองสารสกัดไม่เหมือนกันเนอะคือมันอาจจะดีกับเอ็มแต่คนอื่นใช้อาจจะสิวขึ้นหรืออะไรก็ช่างนะคะ ยังไงเราก็ต้องลองก่อนเนอะบางคนนะคะอาจจะคิดว่าเอ้ยเอ็มมาผิวขาวจังเอ็มไปฉีดอะไรมาหรือเปล่าเอ็มไม่เคยฉีดผิวเลยนะคะ อาจจะไม่มีใครเคยรู้นะคะว่าจริงๆแล้วเอ็มเป็นคนผิวขาวเหลืองเหมือนคุณพ่อเลย แต่ได้ความละเอียดของผิวความเนียนความใสอะมาจากคุณแม่ ซึ่งตอนที่เอ็มเป็นเด็กๆ แล้วก็ตอนที่เป็นวัยรุ่นเนี่ยเราก็ไม่ได้ดูแลตัวเองหรอก แต่พอโตขึ้นมานะคะ ผิวเอ็มก็กลับมาสู่สภาพเดิมนะคะ ยิ่งตอนไปเรียนต่างประเทศนี่คือแบบขาวจั๊วมาก ซึ่งตอนนี้ก็คือสีผิวที่คือปกติแล้วนะคะ คือไม่เคยฉีดเลยนะ เพราะว่ากลัว แล้วช่วงแรกๆนะคะ ที่อยากจะผิวขาวก็ยอมรับเลยนะคะว่ามีกินแบบวิตามินอะไรเงี้ย แล้ววันหนึ่งกินแบบเป็นสิบสิบเม็ดสงสารตับมาก ผิวดีที่ไม่ยั่งยืนอ่ะ ก็เลยไม่อยากให้แต่ละคนนะคะ ไปพึ่งวิธีนั้น ก็ใช้วิธีธรรมชาติด้วยการแบบทานน้ำพักผ่อนให้เพียงพอ เลือกผลิตภัณฑ์ให้เหมาะสมกับผิวหน้าจะดีกว่า อีกเรื่องหนึ่งนะคะ สังเกตมาหลายๆ คนชอบใช้ครีมที่เป็นครีมชุดครีมเซตนะคะ ที่สามารถลอกผิวหน้าให้ขาวได้ให้เนียนได้ พวกนั้นนะคะจะมีสารต้องห้ามที่เราเรียกกันติดปากว่าสเตียรอยด์นั่นเองนะคะพอเราใช้แบบว่าไปนานๆปุ๊บเนี่ยมันสะสมแล้วก็ทำให้ผิวเราอะเกิดปัญหาในอนาคตได้ ไม่ว่าจะความไวต่อแสงผิวบาง แล้วก็ฝ้ากระที่จะเกิดขึ้นในอนาคตนะคะ คือเขาจะเคลมว่าเราใช้ปุ๊บเนี่ยน่าจะขาวภายใน สาม วัน เจ็ด วัน แต่เชื่อไหมคะ ถ้าเราหยุดใช้ปุ๊บ ภายในอีกไม่กี่วันหน้าเราจะกลับมาเป็นสภาพเดิม เพราะว่านั่นไม่ใช่สภาพผิวที่แท้จริงของเราอะค่ะ ไม่ว่าจะยังไงแล้วอะเราทุกคนก็ต้องเคยผ่านจุดที่แบบว่าผิวแย่ๆกันมาก่อนเนอะฮอร์โมนก็มีส่วนกรรมพันธุ์ก็มีส่วน เพราะฉะนั้นแล้วอย่าให้ใครมาบอกเรานะคะว่าผิวคล้ำคือไม่สวย เรามีสิวคือไม่สวย เราเป็นอย่างนี้ไม่สวยอย่างนั้นไม่สวย ทุกคนสวยในแบบฉบับของตัวเองค่ะ สิ่งที่จะทำให้เราสวย สิ่งที่จะทำให้เราหล่อ นั่นก็คือความมั่นใจที่มีอยู่ในตัวเรานะคะ And that's it for today. I apologize for um, taking a lot of time to think about word to speak because I haven't spoken English for a while since I came back from the States. มันก็เลยยากกับการที่เอ็มจะพูดภาษาอังกฤษแล้วก็รีวิวไปด้วยนะคะ เพราะว่าพอกลับมาก็ไม่รู้จะพูดกับใครเนอะมันก็เลยไม่ได้ฝึกฝนนะคะ หวังว่าทุกคนสิพอใจด้วยค่ะ เพราะว่า episode นี้เอ็มพูดทั้ง สาม ภาษาเลย ใครที่อยากได้ยินเอ็มเว้าภาษาอีสานเอ็มก็เว้าแล้ว เอ็มก็เว้าไทยนำแล้วก็เอ็มก็เว้าภาษาอังกฤษนำอาจสิมีผิดมีถูกสำเนียงบ่ได้ ผิด grammar หรืออีหยังจังซี่ แต่อย่างน้อยเอ็มบ่ย้านที่สิลองเว้าเด้อค่ะ เอ็มไม่กลัวที่จะพูดนะคะ ยังไงแล้วก็อยากให้คนอื่นที่พยายามจะฝึกฝนภาษานะคะ ไม่ว่าจะภาษาอะไรก็ตามเนาะ สู้พยายามแล้วก็ฝึกฝน ลองพูดลองผิดลองถูกไม่เป็นไรค่ะ ไม่มีใครถูกไปทุกเรื่องนะคะ แล้วก็ไม่มีใครผิดไปซะตลอด พูดผิดก่อน เดี๋ยววันหนึ่งเราก็พูดถูกเองค่ะ ep นี้เอ็มขอลาไปก่อนนะคะ หวังว่าทุกคนจะชอบเนอะ ยังไงอย่าลืมกดไลค์ กดเมนต์ กดแชร์ แล้วก็กด subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งให้ด้วยนะจ๊ะ วันนี้ไปก่อนนะ บาย